สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เคปจะพาไปดูการขนย้ายของนะคะ ที่ลูกค้าต้องการนำไปบริจาค มีทั้งเตียง โซฟา แล้วที่สำคัญก็ต้องการให้เราเคลียร์ห้อง จัดเก็บของ แล้วก็ทำความสะอาดขนน้องแมวนะคะ ถือว่าเป็นงานที่ครบสโคปมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เมื่อทำความสะอาด Big Cleaning เรียบร้อยแล้ว เราก็จัดหนักจัดเต็มด้วยการดูดกำจัดไรฝุ่นให้ด้วยค่ะ แหม พี่ๆเขาก็ทำงานกันอย่างแข็งขันนะคะ นี่เป็นเครื่องดูดไรฝุ่นแบบอย่างดีเลยค่ะ ด้วยระบบผ่านน้ำไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าฝุ่นจะยิ่งฟุ้งกระจาย แถมด้วยการ steam ฆ่าเชื้อด้วยระบบไอความร้อน จากนั้นก็จะดูดสิ่งสกปรกทั้งหมดออกมาเลยค่ะ อบโอโซนให้ด้วยนะคะ น้องหมีก็นั่งนอนอย่างสบายเลยค่ะ ทีนี้เพื่อนเพื่อนๆอยากใช้บริการกันแจ้งมาได้นะคะ คุณลูกค้าพอใจมากเลยค่ะ ดูแลกันดีแบบนี้ ลูกค้าจะรีวิวให้